วันนี้นะคะพาทุกคนมา
เปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่
ก็มาวันนี้มากินอาหารที่โรงแรมเซ็นทาราที่นี่ก็เป็นโรงแรมประจำตระกูลเราไม่ใช่ของไม่ใช่ของป๊อกกับมากกี้เขาแต่เราใช้บริการที่บ่อยมากปกติที่นี่เขาจะมีเอ่ออูโนมาสนะซึ่งเป็นอาหารสเปนอันนี้ต้องมาให้ได้นะครับเพราะอูโนมาสนี่ก็จะแบบว่ามีกิมมิคลูกเล่นเยอะมากคุณเอาจานมาสับหมูแล้วก็โยนจานแตกมั้งแล้วก็กินกันอะไร
อือฮึ มีความเป็นวัฒนธรรมสเปนจริงๆเลย แล้วก็อาหารทุกรูปแบบของ
อ่า
Uno Mas อะอร่อยทุกเมนู
ใช่
แล้วไว้วันไหนเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึง
ครับ ครับแล้วก็ Red Sky Red Sky นี่คือ
อือฮึ
outdoor ของจริงเลยมันก็คืออยู่บนดาดฟ้าแล้วก็เห็นวิวกรุงเทพรอบกรุงเทพอันนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะที่คนที่ชอบแบบว่าดื่มด่ำบรรยากาศในค่ำคืนต้องมาเช็คอินกันแน่แน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาเปิดร้านใหม่
ใช่ อืม
ใหม่เลยนะ
อันเนี้ยใหม่มากๆ แล้วก็เป็นร้านที่แบบรีวิวอันดับต้นๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งเราอยากจะมาลองมาชิมมากินดูว่าแบบขนาดแบบ
อืม เจ๋งยังไง
ใช่ ชื่อร้านนามะซีฟู้ดเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะสำหรับใครที่เคยไปประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ย หลายๆโรงแรมเนี่ยเขาจะมีบุฟเฟ่ต์ซึ่งแบบอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์ซึ่งตักไข่ปลาแซลมอนเท่าไหร่ก็ได้ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าแบบไข่ปลาแซลมอนมันแพงมาก แต่ที่นี่นะคะ ในราคาหัวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆ ซึ่งราคาแบบน่ารักมากๆ น่าลองมากๆ ตักเท่าไหร่ก็ได้ ที่สำคัญนะจะบอกว่าที่เนี่ยเขาไม่รับ walk in นะคะ ต้อง booking เท่านั้น และการ booking ยากมากค่ะ แล้ววันนี้เราก็แบบมีเพื่อนๆของอันดามาด้วย ฝ้ายเป็นคน booking เองทั้งหมด เพราะว่าแบบหยอดไปทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง <laughs> ทีละหนึ่ง อะไรเงี้ย รอคิวหลุดอะไรเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ก็สำเร็จแล้วได้ไปทั้งหมด สิบสี่ ที่เก่งปะคนเดียวเลยนะ ก็ใช้เวลาในการจองก็หลายวันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบางท่านน่ะเขาใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะพี่หนุ่ม
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้แบบคือรอบคนเยอะมากจริงๆอะ Nama Japanese and Seafood Buffet นะคะ มีน้ำมีขนม
ที่นี่ อ่าเครื่องดื่ม
ใช่ ให้
soft drink
ทั้งหมด
แล้วถ้าเกิดแอลกอฮอล์ก็ต้องแยกถูกไหม
ก็ต้องแยกออกไปเดี๋ยวอันเนี้ยไม่แน่ใจต้องไฟคิดว่าต้องขึ้นไปถามเจ้าหน้าที่ข้างบนอีกทีหนึ่ง
อืม เออ
ถ้าเข้าไปใน Instagram นะคะ เข้าไป search คำว่า Nama Japanese ก็จะขึ้นเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้เป็นอะไรที่แบบฮิตมากๆ แล้ววันนี้ครอบครัวเรานะคะ ได้ประสบความสำเร็จในการเข้ามากินแล้ว ระหว่างรอไปทานอาหารนะคะ แล้วก็มาจัดเซตชา จริงๆมันคือ afternoon tea นี่แหละ แต่ว่าที่เนี่ยเขาเขามีถึงประมาณห้าโมงเย็นมั้งคะ ก็เลยได้เซตนี้ แล้วก็มีชาซึ่งแบบหอมมาก เซตนี้ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ สองร้อย นิดๆบวกๆ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
จริงๆอ่ะแนะนำให้จอดรถชั้นสามห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ต่อมาชั้นยี่สิบสามเข้ามาทางโรงแรมนะคะ แล้วก็ขึ้นมาชั้นยี่สิบสี่ต้อง booking เท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้ามาได้ หน้าตาเป็นแบบนี้ อยู่ชั้นเดียวกับร้านอาหารนานาชาติบุฟเฟ่ของโรงแรม
ตอนนี้ก็รอใช่ไหมเพราะว่าจองไว้
รอเวลาแล้วก็รอเพื่อนๆมากันนะคะ
<laughs> สวัสดีครับ พวกคุณอยู่ในกล้องได้นะสวัสดีครับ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 
แป๊บนึงนะคะ คณะลูกทัวร์ของเรากำลังมา เชิญค่ะ
สวัสดีครับเฮ้ยอย่าหลบดิโธ่คุณอย่าหลบดิเชิญครับลูกเชิญครับทุกคนครับ
Yo.
เดี๋ยว
Damn, what was that?
เดี๋ยวนะครับเชิญครับโอ้
จองยากเพราะว่า
ตอนนี้นะครับอยู่กับผู้จัดการนะ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับ เป็นผู้จัดการร้าน Nama Japanese and Seafood Buffet นะครับ ตอนนี้ร้านเราเต็มไปจนถึงต้นเดือนหน้านะครับ
เต็มจริงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้แบบมีเพื่อนๆที่มากันอีกประมาณสิบกว่าคน จองยากมาก แล้วยิ่งแบบมากันเยอะนี่คือแบบจองยากมากจริงๆ
ยากครับยาก ใช่ครับ เพราะว่าบุฟเฟ่อยู่ในโรงแรมเน็ตแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มีอิกุระตักไม่อั้น วางให้เต็มที่
เออใช่
ตอนนี้คือเรา spoil กันเต็มที่เลยครับว่าลูกค้ามาปุ๊บจะต้องได้กินอะไรที่ดีๆในที่ดีๆ
ทุกคนต้องจองให้ได้ก่อนเพราะ
ใช่วิธีการจองตอนนี้ของเรามี สอง วิธีครับง่ายๆ คือถ้าไม่สะดวกเข้า Facebook Fanpage ของเราก็คือ Search ใน Google ได้เลยครับ เสร็จแล้วจะมีปุ่ม Booking ครับ ก็จะเป็นแอปของ Table Check ครับ ก็จะสามารถเลือกจำนวนคนวันเวลา เพราะว่าของเราเนี่ยจะต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าที่อื่นจะเปิดเป็นรอบเป็นรอบ ของเราถ้าลูกค้าสะดวกว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งอยากมาทานเลือกได้
คุณต้องแบบมีความพยายามมากๆในการจองนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะเขาแบบฮอตฮิตมากๆ ถ้าเกิดรู้อยู่แล้วที่จะมางานปาร์ตี้วันเกิดหรือใดๆนะคะ ให้จองล่วงหน้าตั้งแต่เห็นเห็น อี พี นี้ให้กดเข้าไปเลย มันยาวนานมากๆจริงๆ
แล้วในวันนี้มีอะไรภูมิใจเสนอบ้าง
ตอนนี้ครับเราจะมีเมนู Exclusive อะครับทั้งหมด สี่ เมนูครับให้เราเลือก หนึ่งนะครับนามะฮอนมากุโระนะครับจะเป็นปลามากุโระเลยครับจากประเทศญี่ปุ่น สองนะครับจะเป็นซูชิเซตโฟกาครับก็ตัวนี้จะมี สาม ซอสให้เลือกครับตัวที่สามนะครับจะเป็นลิ้นวัวซูวีนะครับกิมมิคของมันเลยก็คือขั้นต่ำจะต้องซูวี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมันจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานมาก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นหอยนางรมเราจะเสิร์ฟหอยนางรมญี่ปุ่นจากเมืองมิยากิเท่านั้นครับ
ทีเด็ด
คือคุ้มมากอะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองอะได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะ ไอ้ไข่ปลาแซลมอนเนี่ยเด็ดมากๆ แล้วขนมอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ขนมเรามีทั้งที่เสิร์ฟจากครัวกลางของเราครับ แล้วก็ที่เรา baking กันเลยหน้าร้านทุกวัน ก็จะเป็นตัวเค้กไข่หวานนะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะ bake กันทุกวันตอนเช้า เพื่อที่จะเสิร์ฟทั้งวันเลยแล้วก็วันต่อวันฮอตฮิตมากครับ
อันนี้ฮอตฮิตเลยใช่ไหมคะ แล้ว soft drink เครื่องดื่ม
ถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งเก้าเก้าเก้า จะมีเป็นฮันนี่ยูสุโซดา แต่ว่า เก้าเก้าเก้า ไม่น้อยหน้าครับ มีอูเมะโซดาครับ เป็นบ๊วย
เออเขาไม่น้อยหน้ากันนะคะ จริงๆแล้วจะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่ความชื่นชอบบางคน
ใช่
แบบว่าชอบอันนี้เป็นพิเศษก็ต้องเลือกตามที่ตัวเองชอบ แต่ว่าที่สำคัญต้องจองมาให้ได้ก่อน
ใช่ครับ ถ้าเกิดจองได้นะครับ อย่างอื่นไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ
แล้วทานได้นานแค่ไหนคะ
สองชั่วโมงเต็มๆเลยครับ ใน สอง ชั่วโมงนี้จะกิน หนึ่ง ชั่วโมงแรกพักสัก สิบห้า นาที แล้วกินอีก สี่สิบห้า นาทีที่เหลือต่อก็ได้ครับ
อ๋อสองชั่วโมงเต็มๆนะคะก็มาที่เซ็นทาร่า
ใช่ ใช่
โรงแรมเซ็นทาร่าชั้น ยี่สิบสี่ นะคะ
ชั้น ยี่สิบสี่ นะ
ชั้น ยี่สิบสี่ ครับ
โอเค Nama Japanese Seafood Buffet ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกัน
ครับ
เป็นไงบ้าง
วุ่นวายคือเรามากันเยอะใช่ไหมคะแล้วก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไร
ใช่
เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากค่ะ
ใช่ใช่
เคลียร์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตอนนี้
ชื่นชมชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่จริง
เขาก็แบบเกรงใจเขามากเลย เพราะว่าเราค่อนข้างจะแบบหลายคนเนาะ
อืม
เรามาเดินดูกันดีกว่าว่าลายอาหารเป็นยังไงเรามาเริ่มต้นจากตรงนี้เป็นบาร์น้ำนะคะ เป็นบาร์น้ำบาร์น้ำก็จะมีแบบ มีหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นบาร์ซีฟู้ด หอยแมงภู่ หอยอาซาลิ หอยหวานสารพัดหอยเลย ปู ไข่ดอง
ไหนโชว์ดิ ได้อะไรมา
บอกบอกไปซิว่าอันนี้คือความตั้งใจ ที่เห็นแบบเห็นแล้วต้องมาก็คือที่นี่นี่แหละ ตั้งใจมาก นอกจากนี้ก็จะมีโซนของเทมปุระแล้วก็โซนของปลาดิบซูชินะคะ แล้วก็สำหรับเราที่จะแบบสแกนแล้วก็สั่งได้อีกเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะแล้วกันนะ
จันโอ๊ตจันโอ๊ตทำอะไรอ่ะ
เปิดอะไรเนี่ย คิว อาร์ เมนูครับ
อ๋อ คิว อาร์ เมนู นี่กำลังสแกนเมนูถูกไหมครับ อ๋อ นี่ร้านอาหารใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเป็นนี้หมดเลยนะ
เอาอะไรดีครับพี่หนุ่ม
ดูเลยโอ๊ต
พี่หอยให้ วันนี้
จุ้งจุ้ง
วันนี้พี่หนุ่มอัตพรเลี้ยง
มันเยิ้มเยิ้ม หมด เดี๋ยวมันกินไม่หมด ไม่หมด เรามากินบุฟเฟ่ต์แล้วกินกันที่ร้านให้
น่ากินดี อันนี้พี่ยกให้เธอทั้งเซตเลย อันนี้ทั้งใบมัน ตามนี่เลย เอาโทรศัพท์ออก
อะไรอ่ะ
ไม่ดีอุ้ยน่ากินนะ ฝั่งนี้ฝั่งแต่คุ้มแล้ว
อร่อยไหมบอกด้วย
อืม อร่อย อร่อยนะคะวันนี้พี่หนุ่มเลี้ยง
แล้วถ้าคืนนี้มันคึกจะทำยังไงอะเนี่ย บ้าหรือเปล่ากินไปเจ็ดแปดตัวแล้วเนี่ย ใครจะรับผิดชอบผัวก็แก่ เฮ้ยเขาได้ยินนะ เฮ้ย มึงกินให้หมดเลย กูมากินบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่น มึงเห็นไหมกูกินอะไรเจ๊แพท กระถินกับน้ำพริก ใครชวนกูมา กินไม่เป็น
มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้จะเป็นไอศกรีมชาเขียวครับ ถ้าสนใจก็รับได้เลย
อย่างเดียวเนาะ
ไปแล้วครับ
ไหนช็อกโกแลต ไม่เอา เอาเหรอ
นี่พี่ไก่ต้องลองชิมนี่โมจิหยดน้ำนี่
อะไร
ตัวโมจิหยดน้ำอะครับ ข้างในจะเป็นดอกซากุระแท้จากเมืองญี่ปุ่นนะครับ
อ่า หล่นลวกลงมาเลยนะ กำลังเดินไปตักอะไรคะ ตักขนมเหรอ
No, there's ice cream.
อะไรคะเนี่ยเรา
ฮะ
No, not that call.
ไม่รู้ตามเพื่อน
นี่อันเนี้ยเขาบอกว่า
ทำใหม่ทุกวันนะ อร่อยไหม มากะลองอร่อยแล้วใช่ไหม
จะลองอร่อยลูกเอานะ
อร่อย อืม เอาไอติมชาเขียวค่ะ แล้วก็เอา ไดฟูกุสตรอเบอรี่
ก็ถือว่าเป็น Japanese Restaurant Buffet ที่ที่คุ้มนะครับ คุ้มค่าไหมคุ้มไหม อืมคุ้มมากเลย ก็คุ้มนะครับทุกคนก็มองว่าคุ้ม มันมีอาหารหลากหลายมาก แล้วก็อาหารก็อร่อย แล้วก็วิวก็ดีในราคาเท่านี้บรรยากาศนี้ก็ถือว่ากลางเมืองนะครับ จองให้ได้อะไรกันนะ เอาแค่จองให้ได้เท่านั้นแหละ เพราะก็จองยากจริง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ TMK Family ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ